ในโลกของเทวดาไม่ได้มีแต่การฟ้อนรำหรือเสพสุขเท่านั้น แต่ยังมีการประชุมใหญ่เป็นระยะ ที่เรียกว่า เทวสันนิบาต หรือการประชุมแห่งเทวดาทั้งสวรรค์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในมหาโควินทสูตรว่า การประชุมนี้เกิดขึ้นจากเหตุสี่ประการ และทั้งหมดล้วนเกี่ยวพันกับโลกมนุษย์อย่างแน่นแฟ้น 1. เพื่ออารักขาผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในช่วงเข้าพรรษา เมื่อพระภิกษุในโลกมนุษย์ตั้งใจบำเพ็ญเพียรอย่างเคร่งครัด เทวดาทั้งหลายจะประชุมกัน เพื่อช่วยกันอารักขาวัดวาอาราม คุ้มครองผู้เพียรสร้างบารมีให้พ้นจากภัย โดยเฉพาะเทวดาอารักขาประจำทิศ อย่างท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ จะเป็นผู้นำทัพเทวดาเฝ้าระวังภัยในยามกลางคืน ให้พระภิกษุสงบกายวาจาและใจ ในป่า ในวัด ในอาราม 2. เพื่อให้ตักเตือนกันได้ ในวันมหาปวารณาหลังออกพรรษา ท้าวสักกะเทวราชจะเป็นผู้นำเทวดาทั้งหลายปวารณาตน คือเปิดโอกาสให้กล่าวตักเตือนกันได้ เสมือนพระภิกษุที่ให้พวกกันตักเตือนในวันปวารณาเช่นกัน แม้เป็นเทวดาก็ยังใฝ่ในวินัย กล้ารับฟังคำตักเตือน เพื่อยังธรรมให้เจริญ 3. เพื่อฟังธรรมและตรวจจำนวนผู้ทำความดี ในวันพระ เทวดาจะประชุมกันเพื่อฟังธรรม และตรวจรายชื่อผู้ทำบุญในโลกมนุษย์ หากพบว่ามีคนดีเพิ่มขึ้น เทวดาทั้งหลายจะยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่หากคนดีน้อยลง จะเร่งสร้างเหตุให้เกิดบุญ เช่น กระซิบเตือนใจ ส่งนิมิต หรือทำให้ได้พบกัลยาณมิตร เพราะหน้าที่ของเทวดาไม่ใช่แค่อารักขา แต่ยังส่งเสริมผู้มีบุญให้เดินทางถูกทาง 4. เพื่อร่วมกันสรรเสริญธรรมและเสพศีลอย่างบริสุทธิ์ ในชั้นสวรรค์จะมีการฟ้อน การดนตรี การบูชาดอกไม้ เป็นความบันเทิงในธรรม ไม่หลงในกาม เพื่อหล่อเลี้ยงใจให้ตั้งมั่นในบุญ และระลึกถึงพระรัตนตรัย เทวดาทั้งหลายจึงไม่ใช่แค่ผู้มีฤทธิ์ แต่ยังเป็นผู้รักธรรม และผู้รักษาธรรม และพร้อมจะอารักขาผู้ประพฤติดีทุกเมื่อ แม้ท่านจะมองไม่เห็น แต่เมื่อใดที่เราทำบุญ ทำความดีด้วยใจจริง ท่านก็อาจกำลังมองอยู่ในเงา